ความคืบหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแถมยอดแข้งให้กับไบรตันในดีลขอซื้อคาร์ลอส บาเลบา แมนยูต้องการที่จะคว้าตัวของคาร์ลอส บาเลบา กองกลางตัวเก่งของไบรตันมาร่วมบ้านผลบอลด้วยเป็นอย่างมาก แต่ทว่ายังติดในเรื่องของค่าตัวที่สูงเกินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ทำให้มีแนวคิดว่าจะแนบเจดอน ซานโชไปช่วยไบรตันลุยตารางบอลเพื่อลดค่าตัวแข้งของทีมชาติแคเมรูน จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ สองสี่เจ็ด ดอท คอม เมื่อ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้ว่าจะใช้เงินปรับปรุงแนวรุกไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ ด้วยการดึงตัวของ มาเตอุส คุนยา ไบรอัน เอมเบอโม และเบนจามิน เซสโก มาช่วยลุยผลบอลสดในฤดูกาลใหม่ แต่ทว่าเรื่องของกองกลางรูเบน อโมริม มองว่าต้องบูรณะใหม่เช่นกัน ทำให้ชื่อของคาร์ลอส บาเลบา กลายเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก โดยรายงานระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยากได้คาร์ลอส บาเลบา มายืนคุมเกมแดนกลางให้เป็นอย่างมาก หลังจากนักเตะช่วยไบรตันสร้างผลบอลที่ดีได้อย่างสม่ำเสมอ ทว่าทีมนกนางนวลมองว่านักเตะเหลือสัญญาอีกถึง สาม ปี แถมยังมีออปชั่นขยายเพิ่มดังนั้น จึงอยากจะเก็บไว้ใช้งานก่อนอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล ทั้งนี้ว่ากันว่าแม้ทางไบรตันจะยังไม่อยากขาย แต่หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอในระดับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามา ทางสโมสรก็จะพิจารณาให้เป็นกรณีพิเศษ ความคืบหน้าถัดมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตอาการโกเน่ แข้งดาวรุ่งเจ็บศีรษะถูกหามส่งโรงพยาบาล โกเน่ดาวเตะชาวมาลีวัย สิบเก้า ปีลงเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันพุธที่ผ่านมาในศึก เนชั่นแนลลีกคัพ บุกไปเยือนแทมเวิร์ธ และปะทะกับฝ่ายตรงข้ามจนเจ็บศีรษะในช่วงท้ายครึ่งแรกขณะที่สกอร์นั้นยังเป็นศูนย์ต่อศูนย์ หลังลุกขึ้นได้ทีมแพทย์แนะนำให้โกเน่นั้นลงไปนอนเนื่องจากเขาเจ็บศีรษะอย่างหนัก และหลังจากมีการปฐมพยาบาลในสนามนานกว่า สิบห้า นาที สุดท้ายมีการตัดสินใจนำเขาส่งโรงพยาบาล ขณะที่ท่านเปาตัดสินใจเป่ายกเลิกเกมตามมา กระทั่งล่าสุด สิบสี่ สิงหาคม ปีศาจแดง เผยความคืบหน้าว่าโกเน่ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลมาฟื้นร่างกายที่บ้านได้แล้ว เมื่อช่วงเช้า ทั้งนี้โกเน่นั้นถูกดึงตัวมาจากทีมกีดาส เอฟ ซี ในบ้านเกิดเมื่อซัมเมอร์ก่อนหน้าด้วยค่าตัวกว่า หนึ่ง ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่สิบสี่ ล้านบาท โดยรูเบนอโมริมนั้นใส่ชื่อเขานั่งข้างสนามโดยไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน สาม นัด และพาเขาไปทัวร์อเมริกาในช่วงปรีซีซั่นด้วย แต่ไม่ส่งเขาลงเล่นด้วยเช่นกัน ความคืบหน้าถัดมาโรม่าเอาจริงขอซื้อซานโชยื่น ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูปล่อยย้าย โรม่าทีมดังของเซเรียอาติดต่อขอซื้อเจดอนซานโชมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วโดยยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้กับผีแดงพิจารณาและเชื่อกันว่านักเตะพร้อมย้ายไปเล่นในลีกอิตาเลียน ฟาบริโอ โรมาโนนักข่าวคนดังเผยเมื่อ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาว่าโรม่าสนใจจะคว้าตัวของซานโชไปเสริมทัพสู้ในศึกซีซั่นหน้าและยื่นเม็ดเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อสตาร์ผีแดงวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกส เท่าที่ผ่านมาซานโชนั้นตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในยุโรปทั้งโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดในบุนเนสลีกาและล่าสุดกับ เบซิกตัสซึ่งแฟนบอลนั้นอยากได้นักเตะมาร่วมงานกับโอเล่กุนนาโซชาอดีตนายใหญ่ผีแดง กระนั้นก็ดี โรมาโน่เผยว่าทีมหมาป่าแสดงความจริงจังที่อยากจะได้ซานโชโดยพวกเขานั้นหวังยืมนักเตะพร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการขายทิ้งเท่านั้นจึงทำให้พวกเขาเสนอเม็ดเงินจำนวนดังกล่าว นอกจากซานโชแล้วจานปิเอโร กาสเปรินีนายใหญ่โรม่าสนใจจะคว้าตัวของ เลออนเบรี ดาวเตะทีมแอสตันวิลล่าอีกรายด้วยขณะที่รายของดาวเตะอิงลิชคาดกันว่าเขาสนใจย้ายไปเล่นให้กับกรุงโรมเช่นกันเพื่อลิ้มลองเกมลูกหนังของเซเรียอา ความคืบหน้าถัดมารอบคอบจัดๆเปิดชื่อหกแข้งเป้าหมายสำรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากพลาดบาเลบาจากไบรตัน สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคอบจัดเปิดชื่อหกแข้งเป้าหมายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากพลาดคว้าตัวของคาร์ลอส บาเลบา กองกลางตัวรับอนาคตไกลชาวแคเมรูนจากนกนางนวลไบรตัน การวางหกเป้าหมายสำรองของยักษ์ใหญ่แห่งชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดมาจากการที่นกนางนวลไบรตันกำหนดราคาค่าตัวของทางคาร์ลอส บาเลบาไว้ขั้นต่ำที่ ตัวเลขระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ และจากดีล มาเทอุส คุนยา ไบรอัน เอโบโม และเบนจามิน เซสโก ทำให้ทีมนั้นหมดเงินไปทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ทำให้อาจจะเสี่ยงเรื่องของกฎการเงิน ถ้าหากต้องทุ่มเงินเพียวๆ โดยไม่มีดีลแนบนักเตะเพื่อเป็นส่วนลดค่าตัว นั่นทำให้ทีมของรูเบน อโมริม ลิสต์ชื่อ หก เป้าหมายสำรองไว้ หากพลาดคว้าตัวของคาร์ลอส บาเลบา ประกอบไปด้วย มอร์เทน ฮายุนมาน อันเจโล สติลเลอร์ มิเกล ฮาเรกิซา มารีน กามารา ลูเซียง อากูเม และคามี เกรา ความคืบหน้าถัดมานะครับ ต่างกันแค่ไหนเผยจุดยืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี หลังดีล กานาโช ยืดเยื้อ คาราคาซังจนถึงตอนนี้ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างกันแค่ไหนเผยจุดยืนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ภายใต้การนำทีมของรูเบน อโมริม และสิงโตน้ำเงินคราม เชลซีที่มี เอนโซ มาเลสกา กุมบางเหียนอยู่ ภายหลังดีลของ อเรฮันโด กรานาโช ตัวรุกชาวอาร์เจนตินา ยังคงยืดเยื้อ และคาราคาซังมาจนถึงตอนนี้ ยอดทีมแห่งถิ่น สแตมฟอร์ดบริดจ์ ตกเป็นข่าวต้องการคว้าตัวของ อเลฮันโดร กานาโช มาร่วมทีม ซึ่งพวกเขานั้นให้ความสนใจตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งทางยักษ์หลับแห่งชายคาโอลด์แทฟฟอร์ด แสดงจุดยืนตั้งค่าตัว อดีตเพลงแข้งตราหมี แอตเลติโก มาดริด ไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ หรือราวๆ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่ทีมของ เอนโซ มาเลสกา มีราคาในใจที่ สามสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ล้านบาท เนื่องจากมองว่านักเตะหมดอนาคต และไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมแน่ๆ ดังนั้นค่าตัวจึงไม่ควรที่สูงไปถึงระดับนั้นอย่างแน่นอน